ค่ะ ข้อนี้เขาบอกว่าเวลาใดที่เข็มสั้นและเข็มยาวทำมุมกันลบสองร้อยเจ็ดสิบองศา นะคะ คำว่าลบสองร้อยเจ็ดสิบองศาก็คือเวลาวัดมุมปกติเนี่ยเราจะวัดขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะ ลูกศรขึ้นไปข้างบนนั่นคือวัดมุมปกติ แต่ถ้าวัดเป็นค่ามุมติดลบก็จะไล่มาทางตรงกันข้าม ตรงนี้ลบเก้าสิบแล้วไล่ไปอีกเป็นอีกเก้าสิบก็เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบอีกเก้าสิบก็เป็นลบสองร้อยเจ็ดสิบองศา ซึ่งเราจะเห็นว่าไอ้ลบสองร้อยเจ็ดสิบองศาเนี่ยมันมีค่าเท่ากับมุมเก้าสิบองศาปกติของเราเลยนะคะ จากนี่ถึงนี่เท่านั้นเนี่ยเท่ากับเก้าสิบองศาเลย เพราะฉะนั้นสำหรับโจทย์ข้อนี้เราคิดพิจารณาที่เก้าสิบองศาได้เลย เพราะมันมีค่าเท่ากับมุมลบสองร้อยเจ็ดสิบองศานะคะ ดังนั้นเราก็จะมาดูว่านาฬิกาของเรานะคะ ที่เวลาต่างๆเนี่ยนะ เวลาใดที่ทำมุมเก้าสิบองศา เก้าสิบองศาก็คือมุมฉากนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูข้อที่ ตัวช้อยตัวแรกเนี่ยนะคะ ช้อยตัวแรกเขาบอกว่า ยี่สิบนาฬิกานะคะ ยี่สิบนาฬิกานั่นแปลว่าเข็มสั้นอยู่ที่เลขแปด เลขแปดอยู่ตรงนี้เนาะ เข็มยาวก็จะอยู่ที่เลขสิบสองพอดี ตัวนี้สังเกตเห็นชัดเจนแล้วว่ามุมระหว่างเข็มสั้นและเข็มยาวไม่ใช่มุมฉากนะคะ ส่วนข้อขอไข่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาก็คือเข็มสั้นอยู่ที่เลขเก้าพอดี แต่และเข็มยาวนะจุดศูนย์ศูนย์ก็คือเข็มยาวอยู่ที่จุดอ่าอยู่ที่เลขสิบสองพอดี สังเกตว่าเป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้นแน่นอนล่ะค่ะคำตอบต้องตอบข้อขอไข่ ทีนี้บางคนสงสัยอ้าวแล้ว ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที อย่างข้อคอควายล่ะไม่ใช่คำตอบหรือไง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ยเข็มสั้นไม่ได้อยู่ที่เลขเก้าเป๊ะๆนะคะ เพราะว่ามันปาไปสามสิบนาทีแล้ว เข็มสั้นก็ไล่ไปครึ่งหนึ่งของระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบนะคะ เห็นไหมคะ ระหว่างเลขเก้ากับเลขสิบ ส่วน สามสิบนาทีเข็มยาวก็ตรงกับเลขหก เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามุมนี้ไม่ได้เป็นมุมฉากแล้ว เพราะว่าเข็มสั้นขยับขึ้นไปอีกนะคะ มากขึ้นมันมากกว่ามุมฉากแล้ว และข้ององู ยี่สิบสองนาฬิกา เข็มสั้นเราทราบว่าก็คือตรงกับเลขสิบนะคะ ยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ แปลว่าเข็มยาวตรงกับเลขสิบสอง ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ใช่มุมฉาก เพราะฉะนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นะคะ